ที่ตั้งของใจเราอยู่ที่ไหน อยู่ที่กรรมไหม กรรมะ กรรมฐานก็คือผมขนเล็บฟันหนังนี่ งานของเราที่จะต้องทำ ถ้าหากเราทำงานอันนี้ ทรัพย์สมบัติต่างๆจะมากมายขนาดไหนก็ตาม เมื่อมันหมดลมหายใจไปแล้ว เลิกกัน ไม่มีโอกาส เมื่อมันหมดอำนาจไปแล้วไม่มีโอกาสในทรัพย์สมบัตินั้น อย่างพระเจ้าจักรพรรดิ ทรัพย์สมบัติในชมพูทวีปหรือในพื้นพัตภีอันนี้เป็นของท่านแต่ผู้เดียว ในระหว่างที่ท่านเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ มีขอบเขตขันธสีมามหาสมุทรทั้งสี่ เป็นขอบเขต มีม้าชื่อว่ามโนมัย วิ่งรอบขอบเขตมหาสมุทรทั้งสี่ ตอนเช้าตู่ออกไป วิ่งรอบขอบเขตมหาสมุทรทั้งสี่ กลับมาเสวยอาหารพระราชวัง ตอนเช้ายังไม่สาย ม้าชื่อว่ามโนมัย เหมือนกับใจเราคิด มันไปได้รวดเร็วขนาดนั้น ฉะนั้น แม้ท่านมีทรัพย์สมบัติมากมายขนาดนั้น ถึงวันหนึ่งท่านก็ต้องจากทรัพย์สมบัติอันนั้นไป เมื่อหมดอายุไข 32 หมื่นปี อย่างพระเจ้าจักรพรรดิมหาสุทัศนะ อยู่เมืองไหนอยู่เมืองกุสินารายณ์ เมื่อก่อนชื่ออะไรชื่อกรุงกุสาวดี กรุงกุสาวดี มีพระเจ้าจักรพรรดิ ทรงพระนามว่ามหาสุทัศนะ มีราชโอรส สืบทอดกันต่อกันมา อายุเท่าไหร่ 32 หมื่นปี 8 4 32 เป็นเด็กวิ่งเล่นธรรมดาอยู่ 80,000 ปี แล้วก็มาตั้งใจศึกษาเล่าเรียนอีก 80,000 ปี แล้วก็มาทำงาน เป็นพระเจ้าจักรพรรดิอยู่อีก 80,000 ปี 80,000 ปีที่3พอ 80,000 ปีที่4ทำอะไร ถือศีลอุโบสถศีล 8 4 32 32 หมื่นปี ลาออกจากการเป็นพระเจ้าจักรพรรดิยกสมบัตินั้นให้ราชโอรส ราชโอรสก็ครองทรัพย์สมบัติอันนั้นไปอีก 80,000 ปี ก็ลาออกแล้วก็มาถืออุโบสถศีล ท่านไป รับศีลจากใคร เมื่อครบอายุ เสวยราชสมบัติ แล้วก็บอกลาราชสมบัติ แล้วก็จะ รักษาศีล ตั้งเจตนารักษาศีลอยู่ในปราสาทหลังกลาง รักษาศีลอุโบสถ ทานอาหารวันละมื้อ 80,000 ปี อายุไข 32 หมื่นปี พระราชบิดาก็เหมือนกัน พอเสวยราชครบ 80,000 ปีแล้วก็ลาออกจากราชบัลลังก์ แล้วก็ถือศีล ถืออุโบสถศีล ตั้งเจตนาขึ้นมาแค่นั้น แล้วอยู่ด้วยการเดินการยืนการนั่งการนอน เปลี่ยนอิริยาบถให้ เสมอกัน ทั้งสี่ เดิน ก็เท่ากับนอน นอนก็เท่ากับนั่ง นั่งก็เท่ากับยืน ในอิริยาบถทั้งสี่ ท่านจะเป็นทุกข์ไหม ไม่มีความทุกข์มีแต่ความสุข สุขเพราะเกิดขึ้นจากความวิเวก สุขเพราะเกิดขึ้นจากความสงบ อยู่ตั้ง 80,000 ปี ที่เดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาอยู่อย่างนั้น ฉะนั้นวันที่พระอานนท์ทูลให้เสด็จไปปรินิพพานเมืองอื่น พระเจ้าของเราถึงถามพระอานนท์ว่าอานนท์ ท่านรู้ไหมว่าเมืองกุสินารายณ์นี่มันเพี้ยนมาจากอะไร ไม่รู้ ก็มันเพี้ยนมาจากกรุงกุสาวดียังไง เราก็เคยครองเมืองอยู่ที่นี่ตั้งอายุไขตั้ง 32,000 ปี 80,000 ปีนี่เราถืออุโบสถศีล เธอเองก็เคยเป็นราชกุมารอยู่ในเมืองนี้ พระอานนท์หมดทางที่จะ ทูลเชิญต่อไป ที่ว่าจะไปเมืองโน้นเมืองนี้เมืองไหนมันจะยิ่งใหญ่ไปกว่ากรุงกุสาวดีในโลก เมืองในโลกที่ไหนที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่ากรุงกุสาวดีไม่มีในโลก ในชมพูทวีปนั้นไม่มี ฉะนั้นถึงว่าการทำความเพียร เราต้องพยายามเร่งทำตัวเอง พวกหนังสือตำรับตำราต่างๆก็เอาไปอ่าน อย่างปฏิปทาพระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่น ไม่รู้เราเห็นคนสมัยนี้ไม่ค่อยศึกษาเล่าเรียนไม่ค่อยอ่านตำรับตำรา อย่าง อันเตวสิกวัตรมีอะไรบ้างทำหน้าที่อะไรบ้าง สติมหาริกวัตรทำอะไรบ้าง แต่ละวันแต่ละวัน เราได้ทำหน้าที่ตรงนั้นไหม จิตใจของเราเป็นยังไง ความเป็นอยู่ของเราเป็นยังไงแต่ละวัน อย่างเวลากวาดลานกวาดลานวัดเสร็จแล้วขึ้นมากวาดศาลากวาดอะไร ได้ดูไหมห้องน้ำห้องท่ามันมีกระดาษเช็ดชู่มีของใช้มีอะไรไหม มันต้องดูไปหมดทุกที่ ปลั๊กไฟปลั๊กเฟย มันสกปรกไหมอะไรยังไงสวิตช์พัดลม ต้องดูไปหมด แล้วเวลานั่นน่ะอยากสำเร็จเป็นพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณ แล้วสติเราอยู่ที่ไหนนะที่จะเป็นพระปฏิสัมภิทาญาณ พระปฏิสัมภิทาญาณตั้งแต่เขายืนอยู่เขาจะกำหนดรู้ได้ เม็ดหินเม็ดทราย เม็ดกรวดตั้งแต่เขายืนอยู่ลงไปถึงท้องมหาสมุทร เขาสามารถคำนวณได้ ว่ามันเท่าไหร่ เม็ดฝนตกในอากาศ มันตกมากี่เม็ดเขาก็คำนวณได้ เขาก็เฝ้าสังเกตดูได้ มันตกมากี่เม็ดเม็ดฝนในอากาศ แล้ววันนี้มาดูซิว่าคนอยากได้ปฏิสัมภิทาญาณ จิตหยาบยิ่งกว่าอะไรอีก แต่มันคนละเรื่องกัน เราจะต้องเฝ้าสังเกตทุกสิ่งทุกอย่าง ความเคลื่อนไหวนับตั้งแต่เราตื่นนอนมาจนกระทั่งว่าเราหลับ จิตเราเคลื่อนไหวยังไง เคลื่อนไหวไปในกุศลหรืออกุศล หรือไปในอะไร หรือวิ่งไปตามรูปตามเสียงตามกลิ่นตามรส วิ่งไปตามอารมณ์ต่างๆอย่างทุกวันนี้ก็ไปฟังเทศน์ในโทรศัพท์ หลังจากฟังเทศน์โทรศัพท์เบื่อก็ไปดูหนังฟังเพลง หลังจากดูหนังฟังเพลงเสร็จแล้วก็ไปทำอะไร นอน ตื่นขึ้นมามีกิน อาศัยแค่ว่ามันมีกินมีนอนแค่นั้น ไม่ได้คิดถึงเรื่อง มรรคผลนิพพานที่จะตายในอนาคตข้างหน้า ฉะนั้นถ้าหากเราไม่ได้คิดถึงเรื่องมรรคผลนิพพาน การทำตัวของเรามันเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานไหม แต่ละวันแต่ละวัน ถ้าการทำตัวของเราไม่เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานมันจะเป็นไปได้ยังไง เหมือนกับฝนตกมันตกลงมาตกลงมาจนกระทั่งว่าน้ำมันเหลือที่จะไหลออกจากถ้ำจากอะไร มันก็ไหลออกตามธรรมชาติของมัน แต่มันเหลือมันก็ไหลออกไปถ้ามันยังไม่เหลือมันก็ ตกจนกว่ามันจะเหลือ จิตของเราที่จะไหลเข้าไปสู่มรรคผลนิพพาน ตอนนี้มันเหมือนกันกับเข็นครกขึ้นภูเขา หรือเข็นไม้ซุงขึ้นเขา มันจะเป็นไปอะไรการทำสมาธิภาวนาไม่ได้มีความตั้งใจมาตรฐานของตัวเองแต่ละวัน มีมาตรฐานที่ไหนทำอะไรบ้างแต่ละวัน มันจะต้องกำหนดตัวเองตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับ เราอ่านหนังสือกี่ชั่วโมงต่อวัน เราเดินจงกรมกี่ชั่วโมงต่อวัน นั่งสมาธิกี่ชั่วโมงต่อวันลองเขียนออกมาดูสิ ปากกาก็มีดินสอก็มีเยอะแยะ เรานอนกี่ชั่วโมงต่อวันต่อคืน แนวทางการปฏิบัติหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นท่านว่าอย่างไร หลวงปู่เสาถ้าอยู่ได้ตลอดคืนอยู่ไปเลย ถ้าอยู่ไม่ได้ก็พักผ่อนสัก4 ชั่วโมง3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงไม่เกิน4 ชั่วโมง แล้วพอตื่นขึ้นมาแล้วก็ลุกมาทำความเพียรเลย อย่างทุกวันนี้มีไหมตื่นขึ้นมากลางดึกตีหนึ่งตีสองลุกขึ้นมาทำความเพียร ลุกมาอ่านหนังสือมาท่องหนังสือมาอ่านหนังสือมาทำอะไรตรงนี้อะไรต่างๆจิตของเราที่จะต้องทำ หน้าที่ของเราที่จะต้องทำ ถ้าเราตื่นขึ้นมาตีสอง เราก็มีเวลาที่จะได้เดินจงกรม 2-3 ชั่วโมง แล้วก็ลงมาศาลา ตีสี่ครึ่งตีห้า ทำวัดเช้า ฉะนั้นมัน มีวิธีคิดทั้งหมด อย่าง มีหลวงปู่ท่านพูดถึงว่า พระพวกนี้มันกินแรงผู้เฒ่า หลวงปู่ต้องไปล้างถัง น้ำฝน ต้องไปทำอะไรต่ออะไร แต่พระหนุ่มไม่เคยสนใจอะไรเลย นั่น ท่านว่ากินแรงผู้เฒ่ามันถูกไหม ฉะนั้นมันจะต้องคิดทุกวันนี้ ถ้าหากเราไม่คิดเราไม่พิจารณาเราไม่ใคร่ครวญเราไม่ไตร่ตรองเราไม่สังเกตตัวเอง ก็อยู่ไปเพราะมันมีกินมีนอน แล้วส่วนเวลาทำข้อวัดปฏิบัติแล้วแต่ อยากจะทำอะไรก็ทำไม่อยากทำก็แล้วไป หน้าที่การงานของตัวเองจะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้มีความตั้งใจ ฉะนั้นเราจะต้องตั้งใจอย่างยิ่งยวดในการทำงาน นี่ดูที่อย่างหลวงปู่ไทยก็หมดสภาพแล้ว ปีนี้ก็มรณภาพไปแล้วกี่องค์ หลวงปู่สงวน สมเด็จ วัดบวร ที่ไหนอีกที่หนองปือก็มีอีกที่ไหนอีก เมืองกาญนี่รู้สึกว่าจะ3 องค์ แล้วสมเด็จ วัดบวรองค์หนึ่งนู่น ผู้ที่ทรงคุณค่า มันก็ชราภาพก็เป็นไปตามกาลตามเวลาของมัน แต่พวกที่อยู่ ได้กระตือรือร้นขึ้นมาไหมที่จะทำความเพียร เพื่อจะเป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์ ตัวแทนในเรื่องต่างๆเรื่องความมั่นคงทางศาสนาเรื่องความมั่นคงขององค์กรต่างๆเรามีความรู้บ้างไหมในเรื่ององค์กรต่างๆที่มีความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นองค์กรของชาติของศาสนาของพระมหากษัตริย์ ทำอะไรมีความมั่นคงทำอะไรที่ทำลาย เราทำลายองค์กรของเราโดยที่ไม่รู้ตัว ก็คือเราไม่ได้ตั้งใจเดินจงกรมตั้งใจภาวนาบวชมาแล้วก็ มาอาศัยอยู่พอมันมีกินมีนอนเท่านั้น ไม่ได้หวังมรรคผลนิพพาน ฉะนั้นมันน่าคิดนะทุกวันนี้ ฉะนั้นมันจะต้องมีวิธีคิด เร่งตัวเองสำหรับที่จะประกอบความเพียร อย่างพวกที่ยังไม่ได้ปฏิโมกข์นี่ก็ต้องตั้งใจท่องปฏิโมกข์ จะท่องวันละ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงอะไรก็ว่ากันไป ไม่ใช่เละเทะอยู่ อย่างทุกวันนี้เวลากลางคืนเป็นเวลาของเราที่จะทำความเพียร เราจะเดินจงกรมเราจะนั่งสมาธิเราส่วนมากเราก็เดินจงกรมท่องหนังสือ กลางวันเลิกจากศาลาไปแล้วเลิกจากการฉันไปแล้วไปทำอะไรอยู่อีก 4-5 ชั่วโมง ตั้งแต่9 โมงไปจนถึงบ่าย 2 โมง ทำอะไร บ่าย 2 โมงไปแล้วก็ลงกวาดลานวัดลานวัดกวาดตั้งแต่ศาลากวาดตั้งแต่กุฏิกุฏะ มันไอ้พวกนี้ไม่ควรจะต้องพูดกัน มันเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องทำอยู่แล้วงานทุกอย่าง งานในอาวาส เขาถึงว่าอารามิกวัตรเสนาสนวัตรมันมีอยู่ใน ข้อปฏิบัติที่เราจะต้องทำ อันนี้ไม่ต้องมาพูดกันซ้ำๆซากๆ พูดเท่าไหร่ก็ไม่ได้สนใจเลย ขนาดมีคนพูดยังเป็นอย่างนี้ถ้าไม่มีคนพูดเลยจะเป็นยังไง ตัวแทนของพระสงฆ์ตัวแทนของศาสนา ตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเป็นยังไงที่ว่า บริษัทสี่ ภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกามีคุณภาพแค่ไหน ไปดูศาสนาอื่นเขาดูสิ คุณภาพของเขาเป็นยังไง เราถึงต้องเทียบเคียงตัวเราอยู่ตลอดเวลา เทียบเคียงกับหญ้าแพทย์เราก็สูงกว่าหญ้าแพทย์แน่นอนถ้าเราไปเทียบเคียงกับหญ้าคาที่มันสูงกว่าเรา ถ้าเราไปเทียบเคียงกับต้นไม้สูงไม้ยาง มันแตกต่างกันยังไง <coughs>